สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีเบิดสุขุทุกคนพี่น้อง นี่กสิมาเปิดกล่องอีกคือเก่าพี่น้อง
บายดีพี่น้อง
กล่องจาก เอฟ ซี เพิ่นฝากมาให้พี่น้อง
สบายดีพี่น้อง กล่องฮอดแต่เมื่อวานบ่
นี่กะ ฮอดแต่เมื่อวานนี่
หากบ่ได้เปิดพี่น้องเอ้ยไปหาเฮ็ด
บ่ได้เปิดพี่น้อง ไปหาแต่เฮ็ดพี่น้องเอ้ย หาเฮ็ด
บ่มีเวลาเปิดเหรอ
บ่มีเวลาเปิดกล่อง
ไปหาแต่เฮ็ด
ช่องอยู่กินจะบ่วะเนี่ย ยังบ่ได้เปิดกล่องเลยเจ้ากินบ่วะเนาะวะดูว่าเอ้ยยังบ่ได้เปิดว่ะ
มาถ่ายเปิดก้อนว่ะ
เอฟ ซี เพิ่นฝากมาพี่น้องเอ้ยให้บ่าวสีเพิ่นขอบบุญขอบคุณเพิ่นได้ๆเนาะให้เพิ่นร่ำเพิ่นรวยให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงเด้อ เอฟ ซี เพิ่นฝากมาให้แต่เมืองไทยเพิ่นให้พี่น้องเอ้ย ได้กินเรื่อยอยู่เพิ่นฝากมาให้
ได้กินเรื่อยอยู่พี่น้องหมู่เพิ่นฝากมาให้ปีนี้
เออ แต่เก่าก็ได้ยินแต่ชื่อมันอัน น้องขุดบ่ครับ
มังคุด
<laughs> แต่เก่าได้ยินแต่ชื่อก็บ่ได้กินพี่น้องเอ้ย ปีนี้ได้กินเรื่อยอยู่ เอฟ ซี เพิ่นฝากมาให้
นี่ เพิ่นว่าฝากมา แปดโลเพิ่นว่า อะไรอยู่พี่น้อง อืม
เป็นโลแล้ว
ไปจุกเอาน้ำไปขี้เหงื่อมันออก
จกอันจกอันขี้เหงื่อมันออกพี่น้องนี่ จกขี้เหงื่อมันออกอีกเดือนน้ำหน่อยนี่ มันหก
สบายแต่อยู่พี่น้องเอ้ย
กะก็เรื่องกับขอขอบบุญขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเด้อ เอฟ ซี เพิ่นฝากมาให้พี่น้อง ขอบคุณขอบคุณเพิ่นอยู่ดีมีแห้งคมจิบให้ได้คมไข่ใหญ่มีปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นเด้อขอให้รวยๆพี่น้อง
ขอให้เพิ่นร่ำเพิ่นรวยบ่
ขอให้เพิ่นร่ำเพิ่นรวยเด้อ
ให้เพิ่นอยู่ดีมีแห้งสุขภาพเข้มแข็ง
นี่ก็สีมือให้มีตู้น้ำพี่น้องนี่
เพิ่นขายของก็ขายดีๆอยู่
อ่า ถ้าเพิ่นขายของคุณก็ให้ขายมันๆให้ร่ำให้รวยเนาะ ถ้าเพิ่นขายหมากอันนี้ก็
ถ้าเพิ่นขายมังคุดก็ขอให้เฮงๆรวยๆเด้อ
เอาถุงยางมาเก็บแต่งให้
สิปันกันผู้ละหมากสองหมากพี่น้อง มื่อให้แม่ตู้น้ำพี่น้องจักหมาก
ลูกหลานอยู่เฮือนเนาะ
ให้แม่ตู้จักหมาก
ให้หน่อยแท้มาเลย
ฮะ
ให้หน่อยแท้มาอันนี้บักลายมันเกิดโต
อ้าว ก็ซ้ำให้ได้เนาะ
ให้เนาะ
อืม ก็ซ้ำให้ได้อันนี้ก็ซื้อให้อยู่พี่น้องอันนี้ก็ให้น้ำเล็กน้ำหน่อย
เก็บกิน ให้หลายคือของเจ้าของก็บ่ให้แล้ว
อันนี้ก็ซ้ำซื้อพี่น้องเอ้ยนี่ก็ ไปเอาค่าผักกับเพลงพี่น้องร้อยหนึ่งผัวค่าผัก
บ่จำอะไรมันชื่อเพลงกูหัน
อืมมันเยอะ
บ่พูดหมู่แล้ว
อืม
หวานนะ
หวานบ่
มังคุดก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย กินน้ำอะไรกับเปิดหรอพี่น้องเอ้ย ดี
กินยามใดก็แซ่บยามนั้นบ่
กินน้ำยำอะไรก็แซ่บยำนั่น มันได้คิดว่าแบบว่าสิเปิดได้ว่ากินน้ำเทื่อสิเปิด มันบ่คือเฮ็ดละโงกพี่น้องเอ้ย อันนี้
แกงเฮ็ดก็เบื่อบ่
มันบ่คือเฮ็ดละโงกอันนี้แกงเฮ็ดนี่กิน
บ่อยาก
ข้างนอกก็
น้ำเทื่อก็เบื่อพี่น้อง
กินสามข้าวก็เป็นตอกกินว่าบ่
มันอันนี้กินยามใดก็คือแซ่บบ่
กินอะไรกะหวานรวมๆลงพี่น้องเอ้ย อืม แซ่บอยู่พี่น้องนะ หมากก็สิบ่ใหญ่ปานใด อืม
บทเท่านี้แล้ว
แซ่บพี่น้อง
ให้มันตู้บ่ออกมา
ให้ ให้มันคู่คนละเคยเคยจะคนค่ะ
อัน
นะ จริงอ่ะ ลองคิดเบิ่งพี่น้อง <laughs> สิ่งกี่ห้างพี่น้องเอ้ย สิ่งมาติดเบิ่งมังคุดน่ะจนตายพี่น้องข้างก็ดีอยู่
สิ่งผักแล้วติ
ให้พูดจากโลเลยนี่ให้พูดละครึ่งโลเนาะ
กินขายผัก
ครอบครัวละครึ่งโลพี่น้อง นี่ได้ครึ่งโล
ยังมา
หกเจ็ดหมากพี่น้อง หกเจ็ดหมากพี่น้องเอ้ยครึ่งโล นี่
น้อยมา
ขายโลละเท่าไหร่วะอยู่ละบ้านเขาเนาะโลซาวบ่
แล้ว
บ่เคยซื้อ
ผมเคยซื้อเชียพี่น้องแต่หางหู้แต่ว่า
อืม
เงาะนะแพงพี่น้อง
เงาะนะโล
เงาะนะโลซาวพันถ้าเป็นเงินไทยก็ประมาณ
อะไร จักเท่าไหร่ทำบ่
ห้าสิบบาท
ตลาดคือว่าสิบพัน
สามสิบบาทใช่ไหม
ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาท เนาะประมาณห้าสิบบาทพี่น้อง
เป็นโลสามบาท
นี่
ร้อยหนึ่งครับ
โลหนึ่ง
ร้อยสี่สิบปลาย
นี่พี่น้องโลหนึ่งนี่ โลหนึ่ง ที่ไม่ให้มีตู้ครับ อาน้าสาวพี่น้อง สองคน <laughs> ย่างกับบัวลายไปเลยพี่น้องเอ้ย
มันกินได้ก็มันกินเนาะ
ไปกินในจักหน่อยนึง
ก็เขียนเงิน
ไปกินหลายมื้อพี่น้องแบบว่า
นั่นแหละแล้วก็กินยังฟ้าไปแล้ว
พอคิดอยากก็ พอคิดอยากพอได้จกกินพี่น้อง เพิ่นว่าใส่ใส่ตู้เย็นแห้งน้ำเน่าเพิ่นว่า
ตู้เย็น ตู้เย็นต้ม
ถ้าใส่
ปะทา
มา
ตู้เย็น
ว่าได้กินเรื่อยได้หรอวะ
ไผ
ปะทา
บ่ทาบ่
เอาลุงเบิ่งเลย
เราก็เบิ่งว่า
<laughs>
อ่า
ก็เรื่อยอยู่เนาะเพิ่นฝากมาให้เด้เพิ่นก็อยากให้กินพี่น้องเอ้ย
ครับ หลายหมื่นแล้วนี่ก็ได้
อยู่บ้านก็หา เพิ่นมาหาไม่อยากพี่น้องอยู่บ้านก็มีอยู่ของมันแพงพี่น้องเอ้ย บ่ค่อยซื้อดอก แต่ซื้อก็มันแพงผมอยากซื้อซื้อแนวอื่นพี่น้องอยากซื้อแนวอยู่แนวกินพู้นมา
แซ่บเนาะ
แซ่บบ่
แซ่บ
<laughs> เสียกินได้บ่ได้ติ
สามหมากนี่
หลายไปยังมันอิ่มบ่
อืม
กินกาบมันน้ำดิ
อืมมีหวานเลย
อืม
มันขมเนี่ย
อืมยา
กินกาบมันนะวะ
เขาเฮ็ดยายังมี
แม่นเด้
เดินผู้ชม
อันมังคุดมันได้อย่างปะมีของมังคุดเนาะ หากมันมีแนวผสมหลายอย่างแหละ ให้เป็นยากะ จะเกิดยาได้ ผู้เฮ็ดยาก็ถือว่าเก่งพอสมควรที่มึงทรงนี่ มื้อนี้ก็หาเฮ็ดพี่น้องเว้ย อยู่ในช่องบ่าวสีตัวนี้นะมีแต่เฮ็ดพี่น้อง อยู่ไผอยู่ใส่กระตามพี่น้องช่อง YouTube แต่ละคนน่ะ
มีแต่เฮ็ดติ
มีแต่เฮ็ด <laughs> เฮ็ดระบาดพี่น้องเอ้ย
เฮ็ดออกพ่นออกโพผู้ได้ก็ตั้งตัวได้บัดแม่นว่าสีได้น้อยหนึงพี่น้องเอ้ยเช้านี่
อ๋อพี่น้องเขาเจ้าเพิ่นไปขายนะ ขายทางเนาะว่าสิจอดแต่ละคนพี่น้อง ลูกเฮ็ดไหวไหวไหวอยู่แต่ละคนน่ะขูดเฮ็ดโอ้ขูดหลังคาเฮือน
ไปฮอดพี่มันนี่ติ
ขายกันยากอยู่พี่น้องมื้อนี้จนฮอดตลาดเซโน ไปมื้อนี้ว่านนี่ขายดีอยู่ว่านนี่ขายอยู่ในบ้านเมื่อวานนี่
สองเที่ยว
มื้อนี้เขาบ่อยากเลย
เมื่อวานนี่เข้าไปขายซองเที่ยวพี่น้องวานนี่ขายเบิดไปซอง บัดมื้อนี้บัดยากเลยมื้อนี้เนาะ
ขายรอบเดียวฮอดที่บ่
เฮ็ดเช้าห่อไปฮอดชิโน <laughs>
เฮ็ดซาวห่อพี่น้องได้สามร้อยกว่าบาทฮอดเซโนโอ้ จักสิคุ้มค่าน้ำมันบ่คุ้มเลย
เฮ็ดสามโลสี่โลบ่
อืม น้ำมันบัดน้ำมันแพงใช่มันนี่
น่าได้หาไร่ก็มีมีหนึ่งกินบ่เนี่ย
ไปหาเห็ดเพาะมาเอิ้นบ่ เห็ดเพาะเห็นอยู่เลย
จักสิไปบ่ไปมันเมื่อยอยู่ ปวดขา
เฮาย่างเข้าตลาดยังคือสิมีเมื่อยแข้งแท้วะ เมื่อยนั่งอยู่รถ ไปแต่ตีสี่พี่น้องเอ้ย
เมื่อยก็อยู่หน้ามาเอิ้นเผาตะกร้าแม่ชีไปหา
ไปแต่ตีสี่นะ บัดมาได้บัดเหงานอนพี่น้อง ตอนหาเฮ็ดนี่บ่เหงานอนดอกส่งกามันเปียก มันเปียกน้ำเลย วานออกวานออกวาน นักเตยลงเตยลง
ยืดลงยืดลง
เหมือนเราส่งกับบ้านนี่ไอ้นี่ เหมือนเราส่งกับ บัดขีนทรายเนาะ ติดในส่งนักโซ่อยู่
นี่ก็แต่เฮ็ดน้องยังบ่ได้ซักเนี่ย เสียบุกส่งทิศหนึ่งทิศกลัวเลยนะ
พอนะพี่น้องอืม
ไปวิ่งตัว
เมื่อรถไปหาคลิปเออไปหาเฮ็ดเทื่อพี่น้องพอใส่เสื้อตัวเก่า
มันจังมานนะ
มันมานเอาตัวเก่า
พอใส่เสื้อตัวเก่าพี่น้องไปหาเฮ็ดนะ แต่คลิปนะเบิ้ง
ลงตัวใหม่มันมาน
บ่เห็นว่าคลิปมือเดียวหรอกพี่น้องนะแต่อันคลิปลงนะ คนละคลิปแต่พอใส่เสื้อตัวเก่าพี่น้องเอ้ย ยันว่า เข้าใจผิดว่าเอาคลิปเก่าลงนะ บ่แม่นนะ พอใส่เสื้อตัวเก่าพี่น้อง
มันหนาเด้ยุงบ่กัด
ใส่ไปลายไป ขั้นซัก
แม่น
ซักตัวเดียว
บ่มีเครื่องซักผ้าบ่
มีเครื่องซักผ้ามีแต่ซักมือพี่น้อง
มันเมื่อยบ่
จิ้มเฮ็ดกา
นะเอามา
เช้านี่พี่น้อง คันว่าเฮ็ดหลายคนกับข้างนี่มันเจ็บคอพี่น้องบ่ซีนะ ข้างนี้เจ็บคองัด
บ่ชื่ออันนั้นเนาะ
เฮ็ดบัด
ชื่อยาโปรเซนต์เอามากินเมืองน้อยเนาะ
เฮีย งัดคอว่างัดเฮ็ดบัดมันเจ็บอันนี้
แม่บอกไปเอาใบนะครับ
ยังใครก็จับกล้องข้างนี่
ใบหวานชนมาดนดนดนไทยมาเคียน
บ้านชนนะ ยังใครก็ข้างนี้จับกล้องมานี่ข้างนี้บัดดึงเอาเฮ็ดให้ให้พอจิ้ม ยังพอได้เนี่ย บัดตอนแก้เสื้อเอานาก็จังบ่เอิ้นหมู่นี่ <laughs> ยันบ่ทันหมู่พี่น้องแม่กับพ่อน่ะย่างเมื่อปะเลย บัดหมู่บัดย่างว่ามันดังมานี่เว้าอุ่มอุ่มอุ่มอยู่ มาแล้ววะ
ยันมัวดีบ่
ครับเจ้าของบัดแขนบ่ดีเนาะข้างนี่ ไปดิพี่น้อง <laughs> ไปดิพี่น้องเอ้ย
แต่คนหมู่ใหญ่แล้วนะ
บ่บ่ให้เราไปดิดอกคือเฮาไปเห็นเฮ็ดนี่นะย่างเล่ๆไปซี่นะ คันว่าเราเอิ้นถามกะเฮ็ดบ่กะบ่สิย่างตามหลังเมื่อเลยจ้ะ <laughs> สิย่างซอดปลานั่นน่ะก็สิกลับคืนอีกพี่น้องเอ้ย ขนาดมื้อเช้านี่ไปกับพ่อกะ อันจักไผอะไรพ่อ
จักไปปิดหน้าปิดตาบ่จักคน
เนาะปิดหน้าปิดตาพี่น้อง <laughs> ย่างมาได้บ่ล่ะวะเฮ็ดบัตรทั้งพี่สลายจุ่มรูอยู่
เห็นลูกเมย์ก่อนบ่
บ่บ่ได้วะย่างกับพ่อเฮ็ด
บ่มี
ลูกเมย์ก่อนบ่
ย่างกายเฮ็ดพี่น้อง
<laughs> ย่างตามหลังแล้วไป
เฮ็ดย่างกายเฮ็ดย่างไปเฮ็ดชอมโอ้หลายๆเนาะวะเฮ็ดยั่วยั่วยั่วเพิ่นไปเด้อพี่น้องยั่ว <laughs> ยั่วให้เพิ่นกายไปว่าหั่นวะ บ่บ่ได้เราถามว่าเห็นเห็นบ่หมู่มันเนี่ย ใช่ป่ะเออไปทางนั้นได้วะแล้วก็เออวะ
แล้วก็ตามหลังไปเลยแล้วก็ไปทางชี้
แล้ว แล้วก็ไปเฮาก็ไป ตามดังเพิ่นไปแล้วเขาเอิ้นมามาพี่แล้ววะกลับคืน
บางพี่ไปไปหาทางพุ่นเด้อ ปีขึ้นมา
กาเราบิดจักหน่อยก็ใส่ได้งุบงุบงุบเขา
ทำบ่ คนลายเราได้ฉัน
หลาย
อืม ไปทางไหนก็มีแต่คน
วานนี่ก็หลายวานนี่ก็
ได้แต่ทางไหน
ไปป่าน่ะ คนมาจากโคกจากป่าก็บ่ บ่ลงดอกพี่น้องเพราะว่า คนนี่หลายหลายพี่น้องเข้ามาลงกับทางถามเขาก็ สิจักอยู่ดอก เข้ามาลงก็แบบว่าเฮ็ดที่ว่า หาใกล้ๆเขาเด้อ <laughs> งอมงอมซ้อมก้นเขาตามรางไป พอบ่หลงทางเลย
ตามดังกันบ่ได้มัน เข้าป่าได้หมู่กับชะม้ออยู่วะคือไปกับพกต้ม
ม้อยนะ
เข้าไปได้ชะม้ออยู่เอาพกต้มขึ้นนูน
จะไปกับไผ
นายกงบ่ได้เอาไปที่ห้องมันผัดบ่แม่นพัวโตเนาะ <laughs> เดือดพังอยู่กับชะม้อยอยู่ ไปครับมันหมุนไปผู้เดียว
แล้วก็ไปยังได้เห็นคนยังยืนยืนเนี่ยคนไป
เห็นเงาพี่น้องมากนี่
ใช่เหรอฮะ
อืม คักแต่ตอนได้เฮ็ดพี่น้องว่าตอนพ่อเฮ็ดนะ บางบอนบ่พ่อเฮ็ดกันย่าง แข่งรถไปแหละไปแหละไปแหละพี่น้องเอ้ย <laughs> มันเมื่อยเนาะมันบ่พอเฮ็ด
บ่ได้พอเฮ็ดจังหมู่เจ้านี่
พ่อสองโมงฮะ
มีแต่หมู่พ่อแล้วก็เอาน้ำหมู่ได้เด็กหน่อยถุงมันแน่นบ่มันว่ะ
ตามหากินนะ
หลาย หมู่แต่ได้พอเจ้าเนาะ
อืม
แต่มันบ่หลาย
ทั้งหมูมันใหญ่เนาะ หมูจุ่มทั้งจุ่ม
ได้ หมู่ตอนเจ้ามาได้สิใหญ่เลยเนาะ
เออใหญ่ก็หมูนะ ครับ
ได้ก็บ่หลาย
หมูหมูอันกันยังไข่ก็ ยังไข่ทอน
ยัง
เอาอีกเบิดเลย
เออ
อืม อืม
กินน้ำงัวเพิ่นบอกบ่ เพิ่นบอกบ่
ยังมันเนี่ย
อ้าวบอกก็ยันว่าบอกแต่เจ้า เออแน่ฉันบ่อยากไปหาเฮ็ดอีก เออ <laughs> อ่า อ่าอ่า
ยังไหม
บ่กินที่
กินที่ดุงนาบ่
อืม
อืม
กินงัว
อืม
เขาไม่ปลามันพี่น้อง
ขางัวข้างใน
เพิ่นเอาวัว
งัวน้อย
เพิ่นเอาผัวเอาเมียใหม่เด้เนาะ ปิดไปก่อนไปจงไว้นี่
ไม่กิน
ไม่กินมือแล้วพี่น้อง
กินหลายมื้อ
พอหาเห็ดมาเลย ซิมเมืองบานๆจักหน่อยพอมีแฮง
ใส่ถุงไว้อ่ะของไว้ตู้อ่ะ
ใส่ตู้เย็นมึงบ่
อืม
ใส่ตู้เย็นบ่
อืม มันสิเน่าเลยไว้ได้
นั่งเก็บใส่
อืม เอาไปก่อน
ผ่านกัน นั่งใส่ โอเคนะพี่น้องเนาะสมาชิกก็สิเก็บภาพบรรยากาศไว้ซ้ำนี้พี่น้องมื้อนี้ก็เปิดกล้อง เอฟ ซี เพิ่นฝากมาให้พี่น้อง ก็ มังคุดคือเก่าพี่น้องเอ้ย ก็ยังหวานยังแซ่บคือเก่าพี่น้อง
กินยำใดก็แซ่บบ่
กินยามใดก็แซ่บ รสชาติเก่ารสชาติเดิมพี่น้องเอ้ย
ชวนใดก็แซ่บคู่ชวนบ่น้องคุณก็บ่
คนนี้ แม่น มันก็สิเป็นคู่ต้นสิบ่เนาะแซ่บคู่ต้นพี่น้อง
เออ เดี๋ยวเจ้าได้ผักมาก็คือแซ่บอยู่ว่ะ
จะเป็นเจ้าของ
หมูขุด
อันสวนมังคุดเด้เนาะคันส
ชื่อ
ิ
จำสิกินบ่อยาก
นั่งกินกกมันพู้
เออกินจนอิ่มพุ่นบ่
อืม
ท่านได้อิ่มได้หักยาพี่น้องเอ้ยไปกินได้
กินได้มื้อพี่น้อง
ยอมกินเนาะ
<laughs> เออ ยอมกิน
โอเคนะพี่น้องสมาชิกเก็บภาพบรรยากาศใช่ไหมพี่น้องคนอื่นก็ขอขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี เด้อเพิ่นฝากมาให้กินกะขอเพิ่นนำคนเพิ่นด้วยขอให้ถึกเลขสามโตเด้อ
สบายดี เออเอฟซีทุกคนให้เพิ่นดำเพิ่นรวยให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮง
เฮงๆรวยๆถ้าเพิ่นค้าขาย
นี่
สุขภาพเข้มแข็งอ่าเพิ่นขายมังคุดกะให้ขายดีดีเด้อพี่น้อง
ก็ขอให้เฮงๆรวยๆขายรับขายดี <laughs> สบายดีเด้อสบายดีเบิดสุขุทุกคนฝากติดตามรับชมคลิปต่อไปพี่น้อง ว่ามื้อเสร็จคลิปอีหยังอีกแน่เนาะพี่น้องเนาะ ฝากติดตามรับชมคลิปต่อๆไปเนาะ บางทีบ่ป้าถ้าผิดพลาดอันใดก็ขอโทษขออภัยนำได้ได้เด้อ <laughs> สบายดีสบายดีอีกเทื่อพี่น้อง
สบายดี
สบายสบายดี
<laughs>
<laughs> สบาย อยู่นี่แหละ